หนึ่งพันเจ็ดร้อยครับ
อ่ะใคร ใครที่ได้คำตอบแล้วพิมพ์แชทมาเลยนะคะ โอ้ได้ได้เยอะเลยได้หลายคนเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำนะคะ ปีนี้โรงงานแห่งหนึ่งผลิตรถยนต์ได้ หกหมื่นห้าพัน คัน เอาเลขที่มากกว่าตั้งนะคะ เอาเลขที่มากกว่าตั้ง ปีที่แล้วผลิตได้เท่านี้ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คัน ปีนี้โรงงานผลิตได้มากกว่าปีที่แล้ว สามพันสามร้อย คัน ใครได้คำตอบเท่านี้บ้าง เยี่ยมเลยนะคะ อ่า ถูกต้องค่ะ สามพันสามร้อย คัน อ่ะ ไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ไม่ต้องจดนะลูกคิดเลขเฉยๆนะคะ สัปดาห์แรกโรงงานขายสบู่ได้ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ก้อน สัปดาห์ที่สองขายสบู่ได้มากกว่าสัปดาห์แรก สี่พันเจ็ดร้อย ก้อน สัปดาห์ที่สองโรงงานขายสบู่ได้กี่ก้อน อ่ะ อันนี้เป็นโจทย์ถามว่า
เอาไปบวกค่ะ
สัปดาห์ที่สองขายได้กี่ก้อนเนาะ เพราะว่าเขาบอกว่าสัปดาห์แรกได้ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ใช่ไหมคะ สัปดาห์ที่สองได้เพิ่มขึ้นอีกนะ ได้เพิ่มขึ้นอีก สี่ร้อย เอ้ย สี่พันเจ็ดร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ วิธีคิดเขาก็คือแบบนี้ เขาอยากทราบว่าที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันเพิ่มไปบวกกับอันที่แล้วเนี่ย อันของสัปดาห์ก่อนเนี่ย เป็นเท่าไหร่นะคะ กับ
หนูรู้คำตอบแล้ว
ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บวก สี่พันเจ็ดร้อย
ตอบไม่ตอบเลย
วิธีทำเอาเลขมาก เอาเลขที่มีตัวตัวมากจำนวนมากนะคะ ตั้งนะคะ แล้วก็สัปดาห์ที่สองครูอีฟได้คำตอบแล้ว
แล้ว
ใครได้เท่าครูอีฟบ้าง
หนู
อ่า คำตอบก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้า
หนึ่งหมื่น เจ็ดพันเก้าร้อย
ร้อย ถูกต้อง เยี่ยมมาก ครูอีฟจดคะแนนเด็กๆเรียบร้อยนะคะ แชทที่เด็กๆพิมพ์มานะคะ มันจะไปบันทึกไว้ในอีเมลครูอีฟนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูอีฟก็จะที่เด็กที่ครูอีฟให้เด็กๆพิมพ์มาลูกมันบันทึกไว้นะคะ เพราะว่าครูอีฟก็จะไปเช็คให้คะแนนจากตรงนี้นะคะ อ่ะต่อไปตัวอย่างที่ห้า อันปัน อันปันบริจาคหนังสือนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เล่ม น้ำขิงบริจาคมากกว่า อ่า เขาบอกว่าน้ำขิงบริจาคมากกว่าอันปัน สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เล่ม ทีนี้ครูอีฟก็เลยอยากรู้ว่า เอ้า แล้วน้ำขิงบริจาคทั้งหมดกี่เล่มนะคะ
เอาไปลบค่ะ
อ่ะ จริงเหรอ
เอาไปบวก
อ่าอันปันบริจาคเท่านี้
ไปลบหรือเอาไปบวก
น้ำขิงบริจาคมากกว่านะ มากกว่า สามพัน มากกว่า สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เล่ม น้ำขิงบริจาค
เอาไปบวกค่ะ
เท่าไหร่ อ่า นี่ประโยคสัญลักษณ์นะคะ อ่า เด็กๆคิดเลย วิธีทำเอาเลขที่มีจำนวนมากตั้งนะคะ บวกด้วยอีกจำนวนหนึ่งนะคะ บวกด้วยจำนวนที่น้ำขิงบริจาคเพิ่มขึ้นอีกนะ เพิ่มขึ้นจากเดิมนะลูก เพิ่มขึ้นจากเดิมของอันปันนะคะ
คำตอบหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบห้า
อ่าบัวตอบมาแล้วนะคะ ติวเตอร์ตอบมาแล้ว ใครอีกลูก อันนี้คือใครคะ คนแรกคือใครเอ่ย ที่ใช้ชื่อซูมสี่สิบสอง
ผมครับ
ผมครับคือไผ่อะสไปค์กะสไปค์หรือโชคอ่าเด็กๆพิมพ์มาเลย ใครได้คำตอบพิมพ์มาเลยนะคะ ครูอีฟจะยังไม่เฉลย
เสร็จแล้วค่ะ พิมพ์แล้ว
เอ อ พิมพ์เลขแล้วก็ชื่อเล่นมาด้วยก็ได้ลูก เพราะว่าบางคนใช้ชื่อผู้ปกครองเนาะ อ๋อ ต้นข้าว สไปซ์มาก่อนเนี่ย สไปซ์โชค วีออส
หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบครับ
อ่ะ อบอุ้มตอบมาแล้ว มานาแก้มใส อ่ะ มาดูเฉลยนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบห้า ถูกต้องนะคะ คำตอบก็คือน้ำขิงบริจาคหนังสือไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบห้า เล่มนะคะ อ่ะ เด็กๆทีนี้เปิดลูก เปิด แบบฝึกหัดของเรานะคะ แบบฝึกหัดของเราหน้าที่เดี๋ยวเปิดแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบเก้า ลูก หน้า สี่สิบเก้า ค่ะ แบบฝึกหัดที่เป็นรูปวัดนะคะ หน้า สี่สิบเก้า แล้วทำนะคะ หน้า สี่สิบเก้า ถึง สามหน้าลูก ถึงหน้า ห้าสิบเอ็ด นะคะ เด็กๆอ่านโจทย์ดีๆนะคะ เปิดหรือยังเอ่ย ข้อที่หนึ่งเขาถามว่าสหกรณ์ร้านค้าเนี่ยแจกปฏิทินแบบแขวนนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ อัน แบบตั้งโต๊ะ แปดพันสามร้อยเก้า อัน สรุปแล้วสหกรณ์ร้านค้าแจกปฏิทินทั้งสองแบบเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ ประโยคสัญลักษณ์ทำยังไง
ครูครับหนาสี่สิบเก้าครูให้
อันนี้เป็นบวกห้รือเป็นลบ
ขาหน้าอะไรนะคะ
ทำ การบวกก่อนนะ
หน้าสี่สิบเก้า
นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ครูให้ทำการลบใช่ไหมครับ
มันมีทั้งลบทั้งบวกลูก
แต่ครูให้ทำแต่ครูให้ผมทำไปแล้ว การบวกอะครับ
บวก
จริงเหรอ
ครับ ครูให้ทำหน้า
ทำแบบฝึกหัดหน้า
มันถึงหน้าอย่างครับ
สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเอ็ดครับ
ครูให้ทำการบวกไปแล้วครับ
ข้อหนึ่งข้อสี่ข้อห้าทำแล้วค่ะ
ข้อหนึ่งถึงข้อห้าทำแล้วเหรอ อ่ะโอเค
ข้อสี่ข้อห้าครับ
ข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อสี่ข้อ
เหลือข้อสี่ข้อห้าเหรอคะ
แต่ของหนูยังไม่ได้ทำค่ะ
เหลือสอง
เหลือสองสามหกครับ
เหลือข้อสองข้อสามแล้วก็ข้อหก
อ่ะโอเคงั้นใครเหลือข้อไหนทำเลยลูก
ไหน
ข้อหนึ่งทำไปแล้วใช่ไหม อ่ะไหนเรามาดูข้อหนึ่งกันก่อน อ่ะประโยคสัญลักษณ์ข้อหนึ่งเป็นแบบนี้ อ่ะข้อหนึ่งทำแล้วเนาะ อ่ะข้อหนึ่งจะได้คำตอบแบบนี้นะคะ ส่วนสองสามสี่ห้านะคะ
แบบ ครูค่ะแป๊บนึงหนูเช็คก่อนค่ะ
อะไรนะลูก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปหนูเช็คก่อนค่ะ
หมื่นห้า ร้อยแปดสิบสี่ อัน
คุณครูครับหน้าที่เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจอ่ะ
แบบ แบบ
หน้าสี่สิบเก้าถึงห้าสิบเอ็ดครับ
แบบ ตั้งโต๊ะ แปดพันสาม แปด
นาราดาปิดไมค์
เล่นไหม
ต่อค่ะ
อ่ะให้เวลาทำสี่ข้อสิบนาที เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันนะคะ คุยขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
มันเมาส์ไปไหน
อ๋อ
เสร็จหรือยังเอ่ย
ยังไม่เสร็จครับ
ยังไม่เสร็จครับโอเค
หนูทำเสร็จตั้งแต่กรกฎาคมแล้วค่ะ
ครูคะทำไมครูไปนานจังเลยอะคะ
ได้เขียนหนังสือไหมครับ ได้เขียนตัวหนังสือไหมครับ
ห้องน้ำมันไกลอะลูกครูอีฟอยู่โรงเรียน
ครูครับต้องเขียนตัวหนังสือไหมครับ
เขียนครับ เขียนวิธีทำด้วยครับ
เขียนวิธีทำสากลแจกบันทึกแผนไหมครับ
ครับผม
เขียนทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ ทุกข้อเลยนะคะ ทุกข้อต้องมีแบบนี้นะคะ ต้องมีวิธีทำแบบนี้
คุณครูคาดเขียนเหมือนกันหมดเลยเหรอ
ครับ อ่ะ แสดงว่าเด็กๆไม่ได้เขียนใช่ไหม อ่ะ เรามาดูพร้อมกัน ข้อหนึ่ง เปิดย้อนไปที่ข้อหนึ่งเลย ข้อหนึ่งใครยังไม่ได้เขียนวิธีทำแบบนี้เขียนด้วยนะคะ อบอุ้มเขียนหรือยัง
เขียนเขียน เขียนเหมือนกันหมด
เห็นแล้วค่ะ
ครับผม
หนูเขียนเสร็จตั้งแต่กรกฎาคมแล้วค่ะ
เยี่ยมมาก อ่าข้อที่หนึ่ง
ครูครับข้อสาม จ่ายหรือว่าแจกจ่ายครับ
ข้อสาม บริจาคลูก บริจาคเลือด
หมายถึงว่าโจทย์ครับ
จ่ายให้แก่ จ่ายลูกจ่าย จ่ายให้แก่โรงพยาบาล
จ่าย
อย่าลืมนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนวิธีทำนะคะ ทำไมมีบางคนทำบางคนไม่ได้ทำ
มาคือปี่เข้านี่แบบงง ตอนตังปี่อะ โดดไปนี่ไปละตั้งแต่บัวตั้งแต่ ตั้งแต่อันเป็นบรมประตูโดดไปนั่ง
ครูครับผมทำข้อสามยังไม่เสร็จ
นะทำข้อสามยังไม่เสร็จ
ก็มาโต เจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดบาท มีอุ้มสองโมง
ครูอุ้มตัวลืมปิดไมค์
เสร็จแล้ว ครับผม
อ่าเสร็จแล้วครูอีฟไปข้อสี่นะ เดี๋ยวเรามาเฉลยคำตอบพร้อมกัน
ครูครับ เดี๋ยวผมขอมากลับมาทำย้อนหลังเพราะว่าผมจะไปเข้าห้องน้ำครับ
โอ้ไปเข้ากรรมเดียวตะ ครับ
เออ ที่จริงผมก็เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วนี่
ทำไมไม่ได้ยินเสียง
อย่ามายุ่ง ครูอิมครับเสร็จแล้วครับ
ครับ ไปข้อห้าแล้วนะ
อ้าวครูว่า
ผมตกใจหมดเลยก็นึกว่าเสียงใครอะผมตกใจหมด
ยัง
ว่าทำไมแบบนี้
ครูครับเสร็จแล้วครับ
อ่าครูอีไปข้อห้านะ
ไม่ผมยังไม่
ฮะ
ไม่ผมยังไม่เสร็จเลยนะ
อ้อย มา
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ
ครับ สงสัยวันนี้จะเฉลยพร้อมกันไม่ทันเนาะไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวทำเขียนไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเฉลยพร้อมกันนะคะ เสร็จหรือยังลูกข้อห้า
เสร็จแล้ว
ยังครับยังครับ
แล้ว
ยังครับ
มาวีออสยังไม่เสร็จ เดี๋ยวรอวีออสแป๊บหนึ่ง
ยังไม่เสร็จค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เราดีกินข้าว
เสร็จแล้วครับ
โอเค งั้นไปข้อต่อไปนะคะ
ครูเอผมเสร็จถึงข้อหกเสร็จแล้ว
โอเคครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ โอเค อ่ะเด็กๆลูกนะคะตอนนี้
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวใครที่ยังทำไม่เสร็จนะเด็กๆไปทำนะคะ
สวัสดีครับ
แล้วก็มาเฉลยพร้อมๆกันในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ